เพราะฉะนั้นใครพร้อมแล้วนะครับ พิมพ์พร้อมให้หน่อยละกันนะครับ วันนี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องของการดึงดูดครับ แต่แน่นอนครับว่าวันนี้ถ้าเราจะพูดเรื่องของการดึงดูดนะขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของอารมณ์ครับ วันนี้เวลาที่เราเนี่ยจะขออะไรจากสิ่งที่เราปรารถนา คุณอาจจะเรียกว่าจักรวาลนะหรือว่าจิตใต้สำนึก หรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังร้องขออยู่ตอนนี้ มีใครไหมครับที่ชอบกฎแรงดึงดูดก็กดหนึ่งมาหน่อยละกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญวันนี้นะเราก็ผสมผสานกันระหว่าง NLP และกฎแรงดึงดูดครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะดึงดูดอะไรก็ตาม คุณจำเป็นต้องมีความเชื่อและวางใจครับว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นครับ วันนี้นะครับหน้าที่ของคุณในการจะดึงดูดอะไรก็ตามที่คุณต้องการนะครับ คือวางใจนะคิดอย่างเต็มที่ว่าต้องการอะไรนะครับ และวางใจว่าจะได้สิ่งนั้นมา ย้ำนะครับ คิดอย่างเต็มที่ไปเลยว่าฉันต้องการอะไรนะและวางใจว่าสิ่งนั้นจะได้มา แต่หลายคนอาจจะสงสัยระหว่างทางครับว่าฉันก็คิดอย่างวางใจแล้วโอป้าทำไมฉันยังไม่ได้รับในสิ่งที่ฉันต้องการ มีใครเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ก็พิมพ์เคยมาหน่อยละกัน แน่นอนครับ เวลาที่เราเนี่ยปรารถนาอะไรก็ตามนะ เงินความสำเร็จการงานหรืออะไรก็ตาม แต่ทำไมเรายังไม่ได้ในสิ่งนั้นนะครับ บางครั้งจักรวาลเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งคุณครับ จักรวาลเนี่ยอาจจะมาช้าไปหน่อยนะแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มาครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าสิ่งที่คุณลงมือทำในแต่ละวันนะ อย่างเช่นหลายท่านทำคลิปใช่ไหมหลายท่านทำธุรกิจทำการค้าขาย อย่าคิดว่าสิ่งนี้มันหายไปครับ อย่าคิดว่าสิ่งนี้มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น กฎของการสะสมได้กล่าวไว้ว่า หากเรานะครับสะสมการลงมือทำในเชิงบวกอะไรก็ตาม หรือสะสมในความรู้สึก หาการคิดในเชิงบวกอะไรก็ตาม มันย่อมมีรากของความเชื่อเกิดขึ้น ในขณะที่คุณลงมือทำมันย่อมมีรากของความไว้ใจเกิดขึ้นในการลงมือทำคนยิ่งทำมากเท่าไหร่ ยิ่งทำลึกมากเท่าไหร่ ยิ่งดำดิ่งมากเท่าไหร่ คุณยิ่งทำอะไรครับ ยิ่งเชื่อใจตัวเองมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือทำให้มาก แต่มากบนความไว้ใจ ไม่ใช่มากบนความสงสัย เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะวางใจดีที่สุดครับ วิธีแรกคือทำให้มากบนความวางใจทำในกระบวนการที่เป็นรูปแบบที่คนสำเร็จเขาทำกัน แล้วก็พิสูจน์มาแล้วว่าทำกี่คนกี่ครั้งก็สำเร็จได้ เพราะฉะนั้นหลายคนครับทำรูปแบบที่มันล้มเหลว จะทำกี่เดือนกี่ปีมันก็ล้มเหลวจริงไหมจริงไหมทุกคนพิมพ์มาหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแรกครับ วิธีที่คุณจะวางใจคือคุณทำอยู่ในรูปแบบที่คนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขาเนี่ยทำแบบนี้แล้วก็ได้ผลลัพธ์อยู่หลายครั้งหลายคนครับ พอคุณทำในรูปแบบนี้ครับ คุณแค่ขับเคลื่อน frequency นะครับ หรือว่าความถี่ของคุณ หรือมีความสม่ำเสมอนะความถี่ของพลังงานนะความสม่ำเสมอของการลงมือทำนะความถี่ของความรู้สึกไว้วางใจ นะครับ อะไรก็ตามที่มันเป็นความถี่นั้นรักษามันครับ และเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วครับ มันจนถึงจุด spark มันจะเกิด vibration ที่ไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้ามาครับ สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามานะอะไรที่มันคล้ายกัน มันก็จะดึงดูดกันเข้ามา ไก่จะดึงดูดไก่ครับ อินทรีก็จะดึงดูดอินทรีเหล็กก็จะดึงดูดเหล็กครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญวันนี้คุณต้องการดึงดูดเหล็ก โอเค เงินคือแม่เหล็กอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการดึงดูดเหล็ก คุณก็ต้องเป็นเหล็กเช่นเดียวกันนะวิธีการคือสร้างความถี่ของความไว้ใจ สร้างความถี่ของคลื่นที่โฟกัสไปที่ผลลัพธ์อย่างวางใจ ขั้นตอนที่สองครับ เมื่อคุณปรารถนาแล้วนะครับ แล้วคุณก็ลงมือทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ วางใจนะแล้วเราจะวางใจได้อย่างไรโอป้า ในเมื่อตอนนี้ฉันกังวลเรื่องของเงิน ตอนนี้ฉันกังวลเรื่องของงาน ตอนนี้ฉันกังวลเรื่องของความสัมพันธ์ และไม่ว่าคุณจะกังวลเรื่องอะไรก็ตามครับ คุณจำเป็นต้องฝึกขัดเกลาให้ตัวเองวางใจ เราจะวางใจในสิ่งนี้ได้อย่างไรนะมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของคำว่าความเชื่อครับ อย่างที่บอกครับโอป้ามีประโยชน์ที่หากินเลยนะคือจักรวาลไม่ได้ทอดทิ้งเราบางครั้งจักรวาลอาจจะมาช้าไปหน่อย แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มาจริงไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือยังคงวางใจ และแสดงให้จักรวาลเห็นว่าเราวางใจ แม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามทำสิ่งที่คุณทำได้ณปัจจุบัน รักษาความรู้สึกให้อยู่ในคลื่นพลังงานบวกณปัจจุบัน ไม่สนใจว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร สิ่งที่จักรวาลต้องการเห็นจากคุณคือการยืนหยัดครับ ว่าคุณต้องการสิ่งนั้นจริงหรือเปล่า การยืนหยัดว่าคุณต้องการสิ่งนั้น ใช่ไหม คุณต้องการสิ่งนั้นจริงหรือเปล่า หรือคุณแค่อยากจะได้มันธรรมดา เพราะฉะนั้นเขาก็จะส่งบททดสอบมามากมายครับ จะส่งอุปสรรคมามากมาย ส่งความกังวลใจมาให้คุณ ส่งการเปรียบเทียบมาให้กับคุณ ส่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณสงสัย แต่เปลี่ยนใหม่ครับ หากคุณสามารถก้าวข้ามผ่านบททดสอบนี้ได้ และเต็มใจโอบรับบททดสอบ คุณจะเจอคำตอบที่ทำให้คุณรวยขึ้นครับ คุณจะเจอคำตอบที่คุณอยากได้และใฝ่หามานานครับ เพราะฉะนั้นจงสงบเข้าไว้ อยู่ในความวางใจ คุณอาจจะใช้การนั่งสมาธิช่วย คุณอาจจะใช้การสวดมนต์ คุณอาจจะใช้การเล่นโยคะ คุณอาจจะใช้การออกกำลังกาย คุณอาจจะใช้การเดินจงกรม คุณอาจจะใช้การ affirmation เพื่อให้จิตใจของคุณสงบ คุณอาจจะย้ายโฟกัสไปทำสิ่งที่คุณเนี่ยทำอยู่และทำได้ครับ การวางใจไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน มันอาศัยการขัดเกลานะครับ เพราะฉะนั้นการวางใจไม่ได้เกิดขึ้นณทันทีที่คุณบอกว่ามันต้องวางใจ มันเกิดจากการฝึกครับ ใจที่ไม่ร้อนเป็นใจที่จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณวางทุกอย่างลงที่คุณยึดติด ทางก็จะปรากฏขึ้น ทางในที่นี้คือทางออก รวมไปถึงผลลัพธ์ที่คุณต้องการก็จะปรากฏขึ้น คุณลองคิดดูนะครับ เวลาที่คุณร้อนใจกับเงิน เงินเนี่ยมันหายากขึ้นทุกที แต่เวลาที่คุณวางใจกับเงิน มันมีโอกาสดีๆเข้ามาจริงไหมจริงไหมใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ เวลาที่คุณมีโอกาสดีๆ มันมาจากตอนที่คุณรู้สึกอย่างไรครับ พิมพ์มาหน่อยครับ สงบใช่ไหมมีความสุข ตื่นเต้น ปิติยินดี หรือว่าอยู่ในคลื่นระนาบของอารมณ์ที่สมดุลนะครับ อยู่ในคลื่นของความว่างนะครับ หรือคุณได้เงินมาตอนที่คุณร้อนใจนะ แต่เวลาที่คุณได้เงินมาตอนที่คุณร้อนใจ มันก็จะออกไปแบบร้อนๆเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรานะครับรักษาคลื่นพลังงานบวกไว้อยู่เสมอ ขัดเกลาตัวเองนะครับ ให้อยู่ในคลื่นของความวางใจนะ ต้องพยายามมี affirmation นะครับ จะเป็นพูดออกมาเป็นเสียงหรือว่าจะเป็นในหัวคุณก็ได้ครับ เช่น โอเคทำให้ดีที่สุด แบบนี้ก็ได้ครับ สมมติว่าคุณกำลังกังวล เออฉันจะได้เงินไหมอ๋อทำให้ดีที่สุดก่อน เธอได้รับมาแน่นอน ถ้าคุณรู้ว่าชีวิตนี้คุณจะไม่มีวันล้มเหลว และคุณก็รู้ว่าปลายทางคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะทำอย่างไรครับในแต่ละวัน แน่นอนครับ คุณจะทำอย่างวางใจจริงไหมคำถามใหม่ครับ ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะไม่มีวันล้มเหลวเลย และคุณก็รู้ว่าปลายทางคุณประสบความสำเร็จ ถามครับ ถ้าย้อนกลับมาณปัจจุบันนี้คุณจะวางใจไหม ถ้าคุณรู้ว่าอย่างไรคุณก็สำเร็จ คำตอบคือใช่ครับ นั่นแหละครับ คำตอบที่คุณต้องทำณปัจจุบัน ทำราวกับว่าคุณไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ให้เสแสร้งแกล้งทำณขณะหนึ่งครับ จิตใต้สำนึกของเราไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงหรือหลอก หากคุณบอกว่านี่คือการแกล้งหลอกใช่ไหม ใช่ครับ ก็คุณแกล้งหลอกตัวเองว่าคุณโง่ แกล้งหลอกตัวเองว่าจน แกล้งหลอกตัวเองว่าไม่สวย แกล้งหลอกตัวเองว่าขายไม่ดีมาครึ่งชีวิตแล้ว คุณจะแกล้งหลอกให้ตัวเองรู้สึกดีได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแกล้งรู้สึกว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ เรารู้สึกว่าเราอยู่ในโฟลว์ของความสำเร็จแล้ว เราอยู่ในคลื่นนี้แล้วครับ จงสงบเข้าไว้ นั่นคือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องฝึกครับ และวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่ดีนะครับ ในไลฟ์สดวันนี้ ใครได้เรียนรู้อะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะเรียน Game Changer นะครับก็ยังเข้าเรียนได้อยู่เนาะ เป็นคลาสฟรีที่จัดเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้ง เรียนใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ ในปีนี้เรียนแบบคลิปวิดีโอครับ ห้า คลิป แล้วก็คลิปที่หกจะเป็นแบบไลฟ์สดเพื่อตอบคำถามทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ลงคลิปที่สองไปแล้วนะครับ ใครที่อยากเข้าเรียนก็ขอมาได้ที่ ไลน์ แอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ็น นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ สาม กุมภาพันธ์นะครับ ก็มี webinar ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ คลาสฟรีของเรานะครับ มีอยู่ สอง แบบ แบบแรกคือ Facebook กลุ่มปิด คือปีละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ก็คือ Game Changer ในตอนนี้ที่คุณยังสามารถเข้าเรียนได้อยู่ครับ มีทั้งหมด ห้า คลิปกับ หนึ่ง ไลฟ์สดนะครับ อันนี้คุณยังเข้าเรียนได้อยู่นะเรียนทบทวนได้ทั้งหมด สิบห้า วันเต็มครับ แต่อย่าถือว่าเรียนได้ สิบห้า วันจะมาเรียนวันไหนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญรีบรู้รีบทำจะดีกว่านะครับ ส่วนใน webinar ฟรีของเรานะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรม Zoom ออนไลน์ คุณสามารถเรียนแบบเปิดกล้องเห็นหน้าสอบถามกันได้เลยนะ กับโอป้านะตัวตัวได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้จัดฟรีอยู่แล้วทุกเดือนแต่ละหัวข้อก็แตกต่างกันไป เรื่องเงินบ้าง เรื่องอารมณ์บ้าง เรื่องธุรกิจบ้าง เรื่องการตลาด เรื่องคอนเทนต์บ้างนะ คุณก็เข้าตามหัวข้อที่คุณปรารถนานะครับ อย่างเช่นเย็นนี้เรามี Unlock Fulfillment ครับ ปลดล็อกจิตนะ สู่สภาวะที่คุณแบบอยู่ในคลื่นของความ flow ที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าหลายคนครับ ติดชะงักกับความไม่ flow คุณรู้ไหมแค่ความไม่ flow เนี่ยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถใช้ทักษะที่คุณเก่งอยู่แล้วมีอยู่แล้วได้เต็มประสิทธิภาพครับ หลายคนอาจจะคิดว่าทักษะที่ดีทำให้เราประสบความสำเร็จใช่ครับ ไม่ปฏิเสธ แต่หากคุณมีแรงขับเคลื่อนจากภายในที่คอยผลักดันทักษะนั้น พฤติกรรมนั้นให้ไปสู่ความเป็นเลิศได้ อันนี้มัน powerful กว่านะครับ โอป้าการันตีคุณได้ครับ ถ้าเรามีทักษะแต่เราไม่มีแรงขับเคลื่อนจากภายในที่เรียกว่าการเติมเต็ม วันหนึ่งคุณก็จะลืมไปเลยครับว่าคุณเก่งอะไร คุณอาจจะลืมไปด้วยซ้ำว่าคุณขายเก่ง คุณพูดเก่ง คุณเป็นคนที่ทำเงินล้าน คุณเป็นคนที่ดีมากๆ คุณเป็นคนที่มีทักษะเจ๋งมากๆ สภาวะที่ไม่ใช่ก็ทำให้คุณลืมทรัพยากรที่ใช่ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนใครนะครับที่รู้สึกว่าอยากจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์การเติมเต็มนะครับ เราก็มีสัมมนาปลุกยักษ์แหกหัวรวย Art of Fulfillment ครับ รอบนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมครับ แปดโมงครึ่งถึงสองโมง อ่า ถึงสองทุ่มครึ่ง โรงแรม เอส สามสิบเอ็ด นะครับ สุขุมวิทนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากจะฝึกขั้นตอน step by step แบบสดนะครับ ให้โอป้าจับมือคุณพาทำ step by step ในการที่กลับมาเห็นตัวเองอย่างมีคุณค่าอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเติมพลังให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง หลายคนบอกว่าความสุขเนี่ยจะมีใครซื้อนะ หลายคนบอกว่าความสุขเนี่ยจะทำให้เราสำเร็จได้ยังไง ก็ไอ้การที่คุณกังวลอยู่เนี่ยมันก็แปลว่าคุณไม่มีความสุขนี่แหละครับ หลายคนมองข้ามความสุขและการเติมเต็ม โอป้าการันตีคุณได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ การที่โอป้าเปลี่ยนชีวิต ทักษะเป็นส่วนหนึ่งก็จริงที่โอป้าศึกษา แต่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอป้าเรียนเกี่ยวกับด้านของจิตครับ หากไม่มีจิตขับเคลื่อนให้โอป้าไปทำอะไรบางอย่างนะ ต่อให้โอป้ามีทักษะดี ซึ่งตอนที่โอป้าเป็นหนี้ โอป้าก็มีคอนเทนต์นะ ขายเป็น ทำคอนเทนต์เป็น ทำรูปเป็น ไลฟ์สดเป็น แต่ก็ยังไม่ได้เงินครับ แต่พอใจมันบอกว่าใช่ ทุกอย่างก็จะใช่ไปหมดเลยครับ ถ้าคุณมีความสุขและคุณเติมเต็ม นะสองอย่างนี้ได้นะครับ ไม่มีอะไรหยุดยั้งคุณได้ บวกกับคุณเติมทักษะที่ใช่ ในเวลาที่ใช่ ในสถานการณ์ที่ใช่กับคนที่ใช่ แน่นอนครับ คุณจะสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ ซึ่งแน่นอนครับ Art of Fulfillment ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับ อย่างที่บอกเรียนที่โรงแรม เอส สามสิบเอ็ด สุขุมวิทนะครับ แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง เราจัดเต็มให้คุณเลยนะครับ แนะนำว่ามาตอนเช้าสดชื่นกว่าครับ อาจจะดูเหมือนคุณแบบเหนื่อยในการตื่นเช้า แต่เชื่อโอป้าเถอะคุณกลับบ้านดึกคุณเหนื่อยกว่านะจริงๆ มีหลายสัมมนาที่พยายามปล่อยคุณห้าหกทุ่มใช่ไหมครับ โอป้าว่าคุณเหนื่อยกว่านะ เพราะจริงๆร่างกายคุณไม่ไหวแล้ว แล้วการกลับบ้านคุณเนี่ยมันไม่ส่งประสิทธิภาพหลายคนไปหลับบนรถแท็กซี่ ซึ่งมันอันตรายนะตอนเช้าต่อให้คุณรู้สึกอ๋อขี้เกียจตื่นจังเลยนะครับ แต่พอคุณตื่นเช้าขึ้นมาสุดท้ายคุณจะ fresh fresh กับตอนที่คุณกลับบ้านดึกนะโอป้าการันตีเพราะโอป้าก็เป็นคนที่เฮ้ยจริงๆพอกลับบ้านดึกมันไม่ไหวจริงๆนะคุณ แทบจะเซซ้ายเซขวาเข้าซอยเข้าบ้านนะ <laughs> ตอนนั้นไปเรียนอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็กลับมาบ้านญาติที่ลาดพร้าวเซซ้ายเซขวาโอ้จะถึงจะถึงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ กลัวก็กลัวกลัวโจรกลัวขโมยกลัวทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนั้นเป็นคนที่เพิ่งเข้ากรุงเทพใหม่ๆ ก็จะกลัวหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราเรียนตอนเช้านะครับ แล้วก็สถานที่นั้นมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายครับ ที่คุณสามารถที่จะเดินออกมารับประทานอาหารได้ แล้วก็อยู่ใกล้ บี ที เอส ครับ อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าเผื่อใครเรียนเสร็จอยากจะช้อปปิ้งต่อเอาเลยจ้านะครับ จัดเต็มเลยนะแล้วก็มีโรงแรมอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายครับบริเวณนั้นนะครับ รวมถึงโรงแรมที่เราจัดด้วยนะครับ ใครที่อยากจะกลับมาเติมไฟ เติมพลังนะกลับมาหาจุดมุ่งหมายชีวิตให้ตัวคุณอีกครั้ง เพื่อผลักดันธุรกิจคุณไปสู่จุดที่ต้องการ เพื่อผลักดันความสัมพันธ์และการเงินของคุณไปสู่จุดที่คุณต้องการ Art of Fulfillment ครับ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้เรียนรอบสดนะครับนะซึ่งเรามีบัตรหลายแบบครับ ตั้งแต่บัตร วี ไอ พี นะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มี coaching ตอนท้าย แล้วก็มีอาหารให้คุณด้วยนะครับ แล้วก็มีบัตร special ครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และอันสุดท้ายครับก็มีบัตร General ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ รีบไป ซี เอฟ กันนะครับ เกี่ยวกับ Art of Fulfillment นะถ้าปีหนึ่งไม่ได้เปิดบ่อยนะครับ หัวข้อนี้นะครับ หัวข้อนี้เนี่ย สี่ปีเพิ่งได้เปิดครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น Art of Fulfillment ไม่ได้มีบ่อยๆนะ อยากให้พี่ๆได้เข้าไปจริงๆ หลายครั้งที่เราเปิดการเงินอารมณ์ความเชื่อนะ แต่รอบนี้พิเศษมากนะที่เปิดต้นปี เพราะป้าเล็งเห็นความสำคัญว่าถ้าเรามีการเติมเต็ม มีการกลับไปอยู่กับพลังงาน หรือจิตเดิมแท้ของคุณได้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะประสบความสำเร็จ จะเรียกว่าวิญญาณคุณไม่ได้หลุดออกจากจิตคุณนะบางคนนะมีจิตอยู่แต่ว่าวิญญาณหลุดออกจากจิตก็มีวิญญาณหลุดจากร่างก็มีครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยใจเราไปอยู่ที่อื่นนะทำยังไงเราจะอยู่กลับตัวเองได้นะแล้วกลับมาเป็นเจ้านายของตัวเองได้นะครับ นั่นคือ Art of Fulfillment จะให้คุณนะครับ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ